โอ้สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ได้กระแปง <laughs> ได้กระแปงส่วนลูกชายออก ทำมาหากินอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เบื่ออย่างเดียวเบื่อล่มมาทะเลก็ได้ แต่ว่าเขาป่าเขาเปื่อกับล่มคือกันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า พาลูกชายมาเก็บหอย ให้เพิ่นมาเป็นหมู่ซื่อๆแต่ของเก็บเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ลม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  ลมคักลมแน่เนาะจ้ะเนาะ เอ้ยปิดก่อนปิดก่อนลมน้ำลงค่ะบักลาเอ้ย หอยแมงภู่ขอบอกสุดยอดดีๆพี่น้องสุดยอดอะไรรู้ไหมคะสุดยอดตรงที่เขาไม่มีดิน ดินบ่มี เก็บก็สิเก็บหอยคางก่อนเด้อคอยสิพามาเก็บหอยแมงภู่เอาทั้งสองหอยจ้ะเอาหมด ได้หมดถ้าสดชื่น หอยคางก็สิเอา หอยแมงภู่เดี๋ยวสิพามาเก็บ หอยแมงภู่เดี๋ยวพามาเก็บค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเก็บแน่นอน 100% เพราะว่าอร่อยมาก ไม่มีดินเลย เรื่องของเรื่องมันบ่มีดินเราต้องพาไปเก็บหอยคางก่อน เพราะว่า Hi
Hvad er det, du samler?
Die Musling
Det er en mus.
Ja, der er masser, prøv at se.
Er der?
<laughs> Ja.
Og de er gode.
Den er god, ja, det er ikke sand, nej. Ingen sand.
Og det er selvfølgelig til at spise jo.
Ja, ja. Prøv at kigge der. De musling. Det kan man sige kun når det er lavvand. Ja. Ja, den er god, det er ingen sand.
Når det ikke er sand, så er det godt.
Hæ?
Er det godt, når det ikke er sand, eller hvad siger du?
Ja, fordi når sand, så er det når man spiser, så er det, men det er ikke sand, jeg har smagt sidste uge, jeg kommer også hente den.
Ja.
Ja. <laughs> Ja, der er mange. เพิ่นอยากรู้ว่าแพทย์หาหยังแพทย์ก็เลยว่าฉันเก็บบักหอย แต่ว่าเดี๋ยวสิมาเก็บเอาหอยอันนี้ สิไปเก็บเอาหอยอัน หอยคางก่อนแล้วค่อยเอาเป็นทิปๆทั่วๆไปเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาทีละหอยจ้ะเพราะว่าน้ำเริ่มลง เวลานั่งทาแม่อยู่หันแล้วลูก ผู้บ่าวมาเป็นหมู่ถ้าถือบักหอยให้แม่ซื่อๆไอ้เวลาเก็บน่ะเดี๋ยวแม่เก็บเองจ้ะ บ่ทันใส่ถุงมือเพราะว่าสิใส่ถุงมือเฉพาะตอนที่แพทย์เก็บหอยอัน เก็บหอยไอ้ หอยอิหยังล่ะหอยแมงภู่ว่ามันดึงยากเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมอ๋อไม่ใช่ ลุยกันต่อเลยจ้า ลมจักน้อยเด้อจ้ะเด้อบ่จักน้อยละหลายเลยแหละลมคักลมแน่ <laughs> พระเจ้าส่องเบิ่งไผบ่ไผ มาเด้อมาเก็บบักหอยนำกัน เจ้าเคยเห็นบ่ ข้อยสิพาหมู่เจ้าทำมาหา <laughs> แนม ใครเห็นก็ต้องแนม แนมว่าเขาทำอะไร เก็บหอย รู้จักบ่เก็บหอย ลมก็แฮงจ้า อุปสรรคในการเก็บหอยก็คือลมนี่ล่ะจ้ะ ลมกับน้ำ น้ำบ่ลงก็เก็บบ่ได้ เก็บได้อยู่แต่ว่า ไม่ดีเท่าที่ควร น้ำลงก็ยังมีลม เอ้ย น้ำลงก็ยังมีลม เนี่ยเบิ่ง น้ำลงคักคักพี่น้องเอ้ย ขออภัยในความลมมากๆเลยค่ะ เอาละอย่าสิลมคักหลาย พ่อแม่พี่น้องเลยสิบ่รู้เรื่องรู้ราว มาดามเว้าหยังบ่รู้ได้ยินแต่เสียงลมติ เอาหอยนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บหอยแมงภู่นะจ๊ะ เอา <laughs> ตายจ้ะ <laughs> นี่ก็สอนกุ้งได้นะคะ นี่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 พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเห็นปะนี่เอ้ยตัวบักไง <laughs> ไปลาบ ต้มแล้วก็ล้างไส้ออกดีๆแล้วก็เอาไปลาบอีกเทื่อนึงแล้วจะได้แซ่บ รู้วิธีทำกินแล้ว มาลุ้นกันว่าตัวนี้ตายหรือเป็น เขาบอกว่าตายแก่แด ตายแก่แดเลย โอ้ยเพียโอ้ย สัตว์ซะบอกยางแห้งอุ้ยเพียเพิ่นมา ได้แค่โอ้ยตาย ตาย ลุ้นกันว่าเป็นหรือตายตัวนี้เป็นนะจ๊ะโอ้ยตายคือกัน โอ้ยเอาละ จะแม่นย่านบ่ฮู้ว่าเจ้าลง โอ้อยู่นี่ก็ตายบ่ ตาย เป็นหรือตายคะ เอ้า คือมีแต่หอยตาย ผู้บ่าวบอลมาแล้วก็มานั่งหมองเก่าเล่าล่ะ นั่งถามแม่โจดเฮ็ดโจดโกดอยู่ หอยยักษ์ใหญ่นะ ใหญ่นะ โอ้ย หนึ่งหน่วยสองหน่วยด้วยกันเด้อ หนึ่งสอง นี่ สามหน่วย แต่หน่วยใหญ่ๆ เป็นลูกตา โอ้พี่ตก พี่น้องจ้าเบิ่งเกิ่งอยู่เนี่ย โตเบิ่งเกิ่งอยู่เนี่ย โอ้ยเอาละยกพ่อแม่ข่อยเอ้ย เบื่อในการล่มนี่ล่ะ อยากพาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่ แต่ว่าหังเบื่อเบื่อเบื่อในลมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยญาติพ่อแม่พี่น้องรำคาญ เสียงลม ทะเลลมมันแห้งอีหลีเด้ อุ๊ย นี่พี่น้อง ตอนนี้ อุ้ย ขอให้ใส่ได้เบิดเลยเด้อ เนาะ ภาวนา ตัวหนึ่งใส่ได้แล้ว สอง สาม ใส่ได้สามตัว ตัวนี้ตาย เลิศแท้ค่ะ กอดกันลุงอุ่งอยู่ นี่ก็จะเป็น นี่นะคะ นี่ก็เป็น หลายหลาย หลายเติบ พี่น้อง เราแลบลิ้นอยู่ โอ้ย พี่น้องจ๋า ดูตัวนี้นะคะ นี่ ยักษ์ใหญ่มาก นอนอึงเลงอยู่ เนี่ย เป็นอีกต่างหาก เป็นหรือตาย ตาย เป็นแท้แน่นอนตัวนี้ เป็นถ้าเป็นลักษณะนี้เป็น ปีแรกที่แพทย์มาเก็บน่ะนะจะเป็นหลาย เต็มอยู่ อีกตัวหนึ่ง เก็บข้าวเดียวก็ได้หลาย ซ้ำสิกินเนาะ โอ้ยดูสิพี่น้องพี่น้องนี่นี่เบิ่งเบิ่งเด้อ โต ดู ซับดูมากเลย เบิ่งเบิ่ง เนี่ย สามตัวใหญ่ๆเลย นี่สุดยอดอ่ะ น้ำลมมันสัดคือมันสัดว่าสัตว์มันสิแนมเห็นหอยหลายอยู่ เพราะว่าดากกัน ตูดเพิ่นน่ะแหมตูดกระดากอันเดียวกันแหละเนาะพี่น้อง มันสีซ่อนอยู่ในทรายเนี่ยเฮาสิแนมเห็น คันน้ำบ่ซัดเฮาสิแนมเห็นเพิ่นเนี่ยจังซี่เห็นบ่โอ้โอ้โอ้ยตาย <laughs> โอ้ยตายโอ้ยตาย โอ้ยตายนี่นี่ เนี่ยจังซี่พ่อแม่พี่น้องหลายครั้งเนี่ยเบิ่งเจ้าเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ นี่ตาย เนี่ยนี่หนึ่งโตสองโต สามโต สี่โต จักเป็นหรือตายดอกนับไปก่อนแล้ว เอ้ยถังแล้วนี้ <laughs> ถังแล้วนี้จาก โอ้กล้องก็หมุนลงควายลงควาย จะทำ แล้วกดถัง พี่น้อง ขอโทษขออภัยบางหนึ่งเด้อพี่น้อง กล่องแลนนี้จากมาดามแหมหอยกำลังหลายๆหมองหนึ่งนั่น นี่หอยมันอยู่ในจังสี่นะ แนมเห็นหลายๆนี่เห็นแต่ตูเพิ่นนี่เห็นบ่ เนี่ย โอ้ยนี่เจ้ากันเนี่ยไปมีแต่หอยตาย พ่อแม่พี่น้องสิวะ <laughs> หลายอยู่แต่ว่าหลายอีหลี แนมเห็นหลายไหม ตูเพิ่นที่จมอยู่ในน้ำนะ กล่องก็มันสิหมุนเลยค่อยเลยค่อยลมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ลมพัดเล่าน้ำ ลมพัดกล่อง ลมพัดลมพัด มันก็เลยหมุนเลยค่อยเลยค่อยเลย ท่านตัดลมบ่ไหวไง เนี่ยหลาย หลายหนึ่งหอยนั่นเขี่ยเบิ่ง เปียกก็ย่อมเปียกแล้ว เปียกก็ไม่เป็นไรไม่ได้หนาวมากมายเนาะ นี่หอยหลายหลาย โอ้ แค่สิล่มนะ เปียกก็ดีคือกัน เท้าจะได้แช่ในน้ำทะเลหน่อยเนาะ <coughs> จ้ะหน่อยบอกไง ขออนุญาตจกมึง โอ้แม่นหอยตาย เพีย วิมีแต่หน่วยใหญ่ๆ แห่งลงเลิกแห่งเจอเด้อจ้ะเด้อ เอ้า พัดของข่อยไปนี่จากข่อยไหมล่ะ หน่วยนี่ว่ามั่นใจที่เก็บมาเมื่อกี้ว่าเราเป็นหรือตาย ตาย เนี่ยตัวเบิ่มเลยเห็นไหมเนี่ยสองตัวนี่นอนเองๆพี่เอ้ยหลายหลายพี่น้องนี่ หันลงมาถือมองอ่ะเบิ่ง สุดยอด มีแต่หน่วยใหญ่ๆอีกต่างหาก โอ้ย จุดนี้นี่3-4ตัวนี่1ตัว2ตัว3ตัว เพียโอ้ยมีแต่หอยตาย <laughs> นับคักนับแน่ตายอีหลีพี่น้องบ่ได้ตัว เจ้าก็คือหอยเป็นมาสั่น ตัวข่อยคุณหลอกดาว เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นอยู่ คุณหลอกดาว เอ้ย นี่ ทั้งเป็นทั้งตายนั่นแหละ หลายพ่อกัน นี่ เฮ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ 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 จักแม่นอิหยังดอก น้ำมันซัด จกขึ้นมา จกขึ้นมาแล้วมันแม่นหอยตาย <laughs> พู้นน่ะ พู้นน่ะ เพิ่นว่า เย็นเจี๊ยบเลย น้ำเข้าขากางเกง น้ำเข้าเกิบ สุดยอด โอ้ย สุดยอด มีแต่โตใหญ่ๆ เนี่ย โซนเนี่ยมันหลายอีหลีหม่องนี่เนี่ย เนี่ย เบิ่ง มีแต่โตใหญ่ๆ ลงเลิกหลาย แต่ก็เอายาก อยู่โซนเนี้ยเพียบ โตหนึ่งเห็นไหม โอ้ย พี่นะ เฮ้ย อลังการ โตนี้ลุ้นนำกันเด้อนะ โตบักใหญ่หนึ่ง เนี่ย เยอะ เนี่ย ถังก็จ้องจะลอยหนีนะจ๊ะ ถังอย่าสำออยนะจ๊ะ ว่าสิใส่ชุดยานอวกาศมา ว่าน้ำมันลงเลยบ่ใส่บ่ได้แท้ มันก็ลงเติบอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องย่างลุยเนาะ เปียกไปแล้วเรียบร้อย เปียกไปแล้วหนึ่งอัตรา โอ้ย เอ๊ะ เนี่ย จะละ ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่ เอาหน่วยตัวใหญ่ หน่วยน้อยจ่งไว้ กินฮอดตอนกุ้งเลยเนาะพี่น้องจ๋า เจ้าลอยนี่นะ ค้างโคกลอยนั่นแหละ เก็บหอยนะ <laughs> หอยเน่าก็มีเด้อพี่น้อง นี่ก็เน่าสงสัย เออ เจ้าก็ได้มาเน่า นี่ก็เน่า เก็บปั๊บปั๊บปั๊บ จะหอยเน่า หลายคักเพิ่นมา หลายอีหลีจ้ะหอยเน่า <laughs> ม่วน ม่วนอยู่นี่แหละผู้เดียว ลูกก็มานำอยู่ โค้งนะจ๊ะ โอ้ย อลังการเลิศหรู ไปล้างแล้วพี่น้อง พอแล้วล่ะ อีก โอ้ย นี่อีก อันนี้เป็นแน่นอนเลย ตายจ้ะ เจ้าก็จะมาตาย อันนี้ก็ตาย ตัวนี้ล่ะ ตาย ตาย ตายแล้ว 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 จำนี่ก็ได้หลายแล้ว สิพาพ่อแม่พี่น้องมาล้างหอย ไปล้างมุมกันดีกว่าเฮา เฮ้ย ตัวเป็นเหมือนเกิดเลยเห็นปะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ เอฟ เอฟเลย มาล้างหอยอยู่นี่ล่ะ ล้างกล้อง ล้างหอยก่อน ล้างหอยกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง สิได้ฮู้ว่ามันมีหน่วยเป็นหน่วยตาย เป็นแล้วหนึ่ง <laughs> ไอ้ตายแล้วหนึ่ง ล้างล้างอยู่เนี่ย มองเห็นตัวก็เริ่มหนึ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่ง แสดงว่ามีตัวตายอีกแล้วนี่ ในถังมีดิน อุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง หอยยักษ์จ้ะหอยยักษ์ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหอยยักษ์ก่อน พาพ่อพี่น้องล้างหอยล้างหอยล้างหอย นี่ โอ้สุดยอด ล้างหอยเสร็จแล้วกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บหอยแมงภู่ต่อได้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเจอกันคลิปหน้า กับคลิปเก็บหอยแมงภู่จ้าหอยแมงภู่ช่วงนี้บ่มีดินถ้าต้องเฝ้าเก็บกิน เนาะจ้ะเนาะ สุดยอด นี่ก็ได้หลาย หลายเติบ ซ้ำสิกินเนาะเพียบ ตัวนี้ตาย ตายหลายตัว4-5 ตัวอยู่ที่เก็บมานะ ลงไปอีกแล้วตัวตาย โยนลงไปขี้ดินขี้ดินอ่ะ <laughs> หลายตัวค่ะแท้ตัวตายนะแม่ ทั้งเถื่อแยกแยกบ่ออก ตัวเป็นตัวตายอุ้ยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อที่มาเบิง ล่มกับล่ม ม่วนกับม่วนพ่อแม่พี่น้องจ้านี่หอยที่เขาได้เบิง เก็บข้าวเดียว เก็บข้าวเดียวนะจ้านี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้MADAM HED MUSHROOM นะคะ กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปละจ้ะพาไปลุยหอยแมงภู่ต่อพุ่นน่ะโบดหอยแมงภู่เห็นบ่พุ่นน่ะ กด like กดแชร์ไปรัวๆอยู่ดีมีแฮงสุขูสุคน รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าโอ้ยเอาอีกแล้วกล่อง กลับหัวกลับหางขอถูกขออภัยด้วยจ้ะเด้อ พี่น้องไม่ได้ตั้งใจอีหลี ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เจตนา ลมมันแห้งไหม มันเลยเห็นกล่องไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อนตัวสุดท้าย ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ ไปล้างตัวนี่ล้างน้ำ